โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น เกศชัยโยนะครับ ยุคต้นเลย นะครับ ให้บูชาที่ 20,000 บาทครับ รหัส A01 ด้านหน้าด้านหลังครับ อันนี้เป็นพระเก่านะครับ A01 สำหรับท่านใดที่ชอบนะฮะในเรื่องของผิว นะครับ กายภาพของพระเก่าแบบนี้นะครับ ก็เก็บบูชาได้ครับ เพราะว่ามีไม่ค่อยเยอะนะครับ ในยุคแรกๆพิมพ์ทรงก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ ช่างชาวบ้านนะครับ ที่แกะมาถวายนะครับ ก็มีมากมายนะครับ พระสมเด็จมีมากมายนะครับ ก็เราอย่าเพิ่งไปฟันธงนะครับ ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นจะไม่ใช่นะครับ ยังมีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์นี้ นำเข้ากล้องกำลังขยายสูงหน่อยนะครับ นี้จะเป็นพระยุคแรกๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณอธิกานะครับ แชร์ให้แล้วนะครับ พระสมเด็จแท้ทันมีมากมายนะครับ โอ้โห ไม่ฝีมือจริงๆนี่แยกยากมากนะครับ องค์นี้รหัส 07 นะครับ นี่ก็เป็นพระเก่ายุคต้นนะครับ A07 ด้านหน้าด้านหลัง พระแท้มีประวัติมีที่มาที่ไปนะครับ เราเก็บและเราบูชาแบบนี้สบายใจครับ จริงๆพระสมเด็จเนี่ยอาจจะไม่มี มูลค่ากลางนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ที่ครอบครองด้วยนะครับ จริงๆพระดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดเบญจภาคีเหรียญชุดเบญจภาคี นะครับ พระเนื้อดินนะครับ ไม่มีราคามาตรฐานหรอกครับ ขึ้นอยู่กับ ความพอใจนะครับของผู้ครอบครองนะครับ บางครั้งให้กันฟรียังได้เลยนะครับ บางครั้งก็มูลค่าสูงมากนะครับ นี่คือแบบพระค่อนข้างเก่าเก่ามากนะครับ ก็นำมาอย่างละองค์สององค์นะครับ โอ้ครับผมสวัสดีครับพี่กาญจนานะครับ ศิษย์พุทธาจารย์โต แท้ 100% นะครับขอบคุณครับพี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูองค์ที่3กันนะครับองค์ที่3รหัส A20 นะครับ อันนี้ผมจะรันไปเรื่อยๆนะครับเขาจะเป็นรหัสองค์พระชอบองค์ไหน capture ภาพองค์นั้นมานะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในสแกน QR Code เข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังครับ A20 อันนี้เป็น พิมพ์สุโขทัยนะครับก็เนื้อขาวแห้ง รุ่นนี้มวลสารเยอะนะครับมวลสารเยอะจริงๆเนื้อจะค่อนข้างแห้งมากๆนะครับ เนื้อเรียกได้ว่าสวยมากเลยนะครับเนื้อแห้งโอ้โหพื้นผิวเนี่ยด้านล่างนี่แตกลายสังคโรคมีเม็ดดำเม็ดแดงนี่ นะครับ ดินเจ็ดโป่ง ผงหยกด้วยนะครับ เนี่ยผงพุทธคุณองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวย เป็นศิลปะสุโขทัยด้วยไม่ธรรมดาเนื้อเก่าจริง แห้งมากนะครับ โอ้โหเม็ดดำเม็ดแดงเพียบเลยมวลสารเยอะจริงๆครับองค์นี้นะครับหลังนี่จะเป็นหลังเรียบ นะครับท่านใดชอบองค์นี้ก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ เคล้ากันนะครับทั้งยุคต้นยุคกลางนะครับอันนี้เป็น A8 ด้านหน้าด้านหลัง ต้องบอกว่า เก่าถึงยุคทุกองค์นะครับ สำหรับท่านใดที่ ต้องการพระแท้นะครับที่ทันเนี่ยแหละครับ A8 อาจจะไม่ได้ซูมไปถึงมวลสารนะครับก็ให้ชมความงามนะครับ กายภาพโดยรวมขององค์พระ ถ้าชอบก็สแกน QR Code เข้ามาได้นะครับ เห็นไหมฮะมวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะฮะองค์นี้ โอเคนะครับสำหรับ A8 องค์นี้เก่านะครับ องค์นี้รหัส 34 นะครับ เก่าเลยโอ้โหใครชอบพระเก่าๆนะฮะเก็บได้ บางขุนพรหมฮะกุเก่านะครับ องค์นี้สวย A34 นะครับ นี่คือพระหลักล้านนะครับเนี่ยโอ้โห นำออกมาแบ่งปันนะครับ A34 นะครับ เก็บได้เลยฮะองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นพระบางขุนพรหมนะฮะ พระลงกุ อันนี้เป็นกุเก่า สวยครับ คราบเต็มเลยนะฮะ เยอะมากๆเลยนะครับ องค์นี้เก็บได้ฮะ สวยสวยมากนะ โอ้ได้ส่ององค์จริงนี่สุดๆเลย โอเคนะครับสำหรับ A34 ครับผม ใครได้ครอบครองพระของศูนย์ไปนี่ผม บอกได้เลยว่าโชคดีครับ ก็ถือว่าโชคดีที่ท่านได้เห็นก่อน องค์นี้รหัส A46 นะครับ เป็นพระยุคต้นยุคกลางนะครับ ก็ค้ากันมานะครับ มาแบ่งปันให้ก็อยู่ที่ ท่านจะชอบแบบไหนนะครับ ก็พิจารณานะครับ ตามความชอบพิมพ์ทรงเห็นแล้วแบบโอ้ถูกใจเลยใช่เลยนะครับ พระเลือกคนนะครับ ท่านก็อยากไปอยู่กับคนดีนะครับ อยากไปอยู่กับคนที่คิดดีทำดีนะครับ นะครับ ชอบองค์ไหนก็สแกนเข้ามานะครับ ช่วงผมก็มีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ในการนำพระออกมานะครับ ท่านอยากได้รุ่นไหนพิมพ์ไหนนะครับ ก็สนใจก็ทัก สแกน QR Code เข้ามาทักทายพูดคุยได้นะครับ <coughs> แล้วก็ในส่วนของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินเรานะครับ เรามีพระสมเด็จมากมายครับ ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยนะครับ ก็มีถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ทางศูนย์ก็มีพระโอ้โหมากมายมหาศาลนะครับ องค์ถัดไปนะครับ A49 นะครับยุคต้น สวย นะครับ นะครับสวยจริงๆนะฮะ ผิวพรรณวรรณะก็แตกต่างกันไปแต่ละวาระนะครับ อันนี้ก็เป็น ยุคต้นจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับส่วนผสมในแต่ละ วาระด้วยนะครับA49 นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ใครชอบองค์นี้รุ่นนี้นะครับด้านหลังนี่โอ้โหนะครับ การยุบ หดนะครับเหมือนหลุมเลยนะฮะเป็นหลุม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 เลยนะครับ เก่ามากนะครับ โอเคนะครับสำหรับ A49 นะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ